Action วันนี้พามาแดกพิซซ่าร้านอะไร
ฟาร์มไทม์
ฟาร์มไทม์
อ๋อ
นะเดอะมอลล์ ชั้นสองชั้น เอ็ม นั่นเองนะก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็น พิซซ่าเปิดใหม่หรือเปล่าไม่รู้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันซึ่งเดอะมอลล์บางกะปิของเราตอนนี้ก็ กำลังซ่อมสะพานอยู่นะ นี่เมนูเมนูอะไรบ้าง พิซซ่าผักขม ใช่ไหมร้อยกว่าบาทหรือสองร้อย
อันนี้ร้อยเก้าห้า
อ่าร้อยเก้าห้าสำหรับพิซซ่าผักขม
อันนี้เก้าห้า
เก้าห้า
เอ้ยอันนี้หกห้า
อ่าหกห้าขนมปังกระเทียมแพงไม่แพง
อันนี้เก้าห้า
หัวหอมกับเฟรนช์ฟรายเก้าห้า
อันนี้สองร้อยยี่สิบห้า
แล้วก็อะไรเนี่ยอ้วกมึงเหรออ้วกเปล่าวะ <laughs> อีห่า สี่อย่างพร้อมกับน้ำเปล่า นะหนึ่งขวดแล้วก็ แก้วสองใบน้ำแข็งสองอัน นี่คือสภาพที่มาแดกวันนี้ยังไงก็กดติดตามด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการแดก ของอีนางเห็ดสด มื้อเช้าของมันต้องแดกอาหารฝรั่ง อ่ะมึงแดกโชว์ผู้ชม
นี่ดูสิ
ฟึบ
น่ากินมากเลยอ่ะ
นี่อะไรก็ไม่รู้เหมือนอ้วกเลยอีห่า นะ
เหมือนเกี๊ยวเลยอะเอาซอสนะ
นะ เหมือนเกี๊ยวหรือเหมือนกระเจียวนี่น้ำอสุจิ แดกเข้าไปซูมให้ดูปากกับรูจมูก
อืมอร่อยอ่ะ
เป็นไงอีเหี้ย แดกยังไม่ทันจะเคี้ยวเลยกลืน กลืนแล้วบอกอร่อยอีกแล้วนะนี่
อร่อยมาก
นี่อ่าให้ดูภาพบรรยากาศ
ซอส
ปึ๊บ นี่ ดูรู
อ๋อ
รูจมูกแล้วลมหายใจที่พ่นออกมาเหม็น ที่เป่งเลยนะนี่ ดู
อย่างร้อน
อ่าอย่างร้อนนี่แดกแบบไม่เป่าด้วยนะนี่มาใหม่ๆเลยนะพนักงานเพิ่งมาเสิร์ฟ
หัวหอมก่อน
หัวหอมจิ้มกับอะไรครับ
เดี๋ยวซอส ซอสเป็นซอสอะไรไม่รู้
อ่าซอสอะไรไม่รู้นี่ให้ดูใกล้ๆโอ้โห
อืม อร่อย
กล้องกู beauty มากถ่ายจาก สิบสาม ที Pro นะคลิปนี้ ให้ดูความใสของวิดีโอ เอ๊ะ แล้วก็ภาคใส่ไปเลยบรรยากาศภายในร้านอ่าให้ดูก่อน อ่าเดี๋ยวดูนี่นะ แดกเฟรนช์ฟรายด้วย อ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบร้านตอนนี้ดูอีนางหม่อมหมูหรืออีเห็ดสดของเราแดกก่อน ตั้งแต่เปิดคลิปมาถ้าห้าร้อยคลิปแล้วเดี๋ยวมีสัมภาษณ์นะว่ามันชื่ออะไรหัวกี่คนนะตอนนี้
อันเนี้ย
เนี่ย เดี๋ยวจะห้าร้อย sub แล้วนะจะเปิด เปิดสำหรับ special thanks แล้วเนี่ยอะไรเอ่ยที่แดกเข้าไป
ขนมปังกระเทียม
ขนมปังกระเทียม คำว่ากระเทียมนี่ลมปากออกมาเหม็นจริงๆอีห่าเหม็นขี้ปากจริงๆนะเนี่ยให้ดูใกล้ๆนี่บรรยากาศ นะภาคสดไปเลยเนี่ยให้แดก กล้องนั้นสวยมากจริงๆนี่ ดูบรรยากาศ ปึ๊บอ่ายังมีแดกโชว์ไปแล้วนะขนมปังกระเทียมก็มีอยู่สี่อย่างก็ทำคลิปได้แล้วนะถือว่าช่วยๆกันดูหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าช่วงงบถังแตกก็คือออกต่างจังหวัดไม่ได้ก็เดินตลาดไม่เดินตลาดก็มาแดกอาหารแบบนี้นี่ อะไรเอ่ย หน้าผักขม
พิซซ่าผักโขมอบชีส
นี่ ปึ๊บพร้อมกับรูปากและก็สิว
อืม อร่อย
นี่โอ้ดูทำดอยหน้าดอยตาอีห่า
แป้งเขาอร่อย
อ่าแป้งเขาอร่อยเดี๋ยวกูหลบมุมก่อนเนื่องจากว่าอะไร รู้สึกว่าจะเหม็นขี้ปากมันถ้าอยู่ใกล้ๆมันเนี่ย ดูมุมนี้บ้าง
อืมแป้งเขาดีอ่ะ
อ่าแป้งเขาดีอ่าดูนักรีวิวนักแดก
นี่ไง
ให้ดูไปนะเนี่ย ปึ๊บ
แป้งเขาไม่เหมือนแป้งทั่วไปเลยนะ
ปึ๊บ
แป้งเขาไม่เหมือนแป้งทั่วไป
อืม
มันจะแบบว่า เหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อ่าเหนียวเนอะ
มีความหอม
อ่าดูมันโมนะ ดูว่าอารมณ์คล้ายๆกับกล้วยช่ายหรือเปล่าวะเนี่ยคล้ายๆกัน
<laughs> แป้งเขาไม่เหมือนมันเหมือนแป้งโรตีอ่ะ
อ่าแป้งโรตี
เขาเรียกแป้งนานของอิสลามคล้ายๆอย่างนั้นนะ
อ่า
เราจิ้มอันนี้ให้มันนวล
ปุ๊บนี่เห็นไหมเห็นภาพมุมปากที่แดกว่าอุบาทจริงๆแล้วก็พนักงานนั้นแน่นอนว่าจะต้องมองหรือเปล่าบรรยากาศรอบร้านก่อนนะ เออมาแดกได้นะสาขาบางกะปิร้านฟาร์มอะไรวะ
ปานห้า
ฟาร์มไทม์ ฟาร์มไทม์นะจ๊ะ อ่ะปาให้มันแดกต่อเดี๋ยวเราก็ให้ดูบรรยากาศรอบร้านแบบ real time คลิปนี้ก็จะพากสดใส่เข้าไปเลยนะ โดยราชาโปรอย่าแดกที่หลังมันได้ตอนนี้ จริงๆแล้วก็มีหลายหน้านะเนี่ยแต่คือผมกินมังมาอีนี่มันก็เลยสั่งมา แดกมังมังให้ นี่ ภาพ สวยงามหรือเปล่าเออวิดีโอจาก สิบสาม ทีโปรเสียงแดกเจ็บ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  อืมดู ให้ดูบรรยากาศ นะสภาพตัวมัน วันนี้มาในชุดอะไรเอ่ยนี่
เอาแป้งหนา จิ้มนี่ก็ได้
นะดู นั่งไขว่ห้างแล้วก็กลัว ตัวอันนั้นกลมด็อกเลยกลมดิกเลยอีห่า แดกจนไอ้นี่เขาเรียกแดกก็ไม่ออกกำลังกายด้วยไม่ขี้ด้วยเพราะนั้นใครอยาก เป็นผัวหรืออยากเปย์ก็เชิญได้ตอนนี้รับเปย์อยู่เพื่อทำเรื่องแดก นะ เรื่องแดกเท่านั้นตอนนี้อืม ไปดูจากมุมสูง แดกเข้าไปเนี่ยอือหือ สยดสยองหรือเปล่าตอนนี้ อืม อืม
อร่อย
อร่อยอีห่า กูดูแล้วมึงแดกเหมือนกับคนสกปรกอะอีห่า กับขละยังไงไม่รู้นะแล้วรู้สึกว่ามีความต่ำทรามด้วยเนี่ย แดกไปลอยหน้าลอยตา
อืม ร้อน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 ๆอร่อยมาก
อืม อืม นี่พอดีกับรูจมูกมันเลยนะเนี่ยอีห่า
มีสี่รู
แล้วก็ ดอกไม้สวยงามนะร้านจัดได้ดีมากให้ดูบรรยากาศตอนนี้ผู้คนก็ยังไม่เข้ามา นี่ให้ดู รอบๆร้าน นะวิว อ่า ให้ดูรอบๆร้านแล้วก็ดูวิธีการแดกของมันเนี่ย เหมือนกับชุบน้ำอะไรสักอย่างเนอะ น้ำสลัดเปล่าวะ
เหมือนเกี๊ยวมาก
ขาวๆอ่า
<laughs> ซอสไว้ซอส
อ่าไวท์ซอสเนี่ยดูแดกฟันนี่เหลืองเลยด้วยถ่ายด้วยคลิปนี้นี่ฟันเหลืองเลยนะแต่หน้าชมพูเกินไปหรือเปล่ารู้สึกว่าจะปรับฟุ้งฟิ้งมากเกินไปทำให้เห็นความอุบาทไม่ไม่ครบ นี่เดอหน้าเจ็บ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 กับอาหารของมัน นี่คือวิธีการแดกแบบกักขระและก็ต่ำทรามที่สุด แล้วก็รูจมูกของมัน
อร่อย
อืมแล้วก็สิว นะแล้วก็หน้าที่มันหน้าที่ใหญ่ของมันรูจมูก เอ่อใครอยากจะเปย์ก็เชิญได้ พิซซ่า เท่านั้น ไทม์ฟาร์มฟาร์มไทม์ อ่าเรียกชื่อถูกไม่ถูกมันมีอยู่สี่อย่างนี่แหละกูก็ต้องถ่ายแค่นี้แหละมึงจะให้กูก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ ถ่ายบรรยากาศหน้าร้านเออรอบๆร้านให้ดูอีกรอบหนึ่งนะนี่ตกแต่งด้วยต้นไม้ประดับประดานู่นฝั่งนู้น ทำรถไฟฟ้าอยู่นะแล้วก็ผู้คน ซึ่งก็ไม่ถ่ายผู้คนให้ดูนะเราจะถ่ายเฉพาะพวกเราเฉยๆเท่านั้นนี่ อย่าลืม ฟาร์มไทม์ หิวเมื่อไหร่มาแดกได้เมื่อนั้น เจ็บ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 แปดนาทีแล้วเดี๋ยวเอาสักสิบนาทีนะใครดูคลิปนี้เดี๋ยวถึงห้าร้อย sub ก็ดูคลิปยาวๆหน่อยนะ เพื่อจะได้เปิด special thanks ได้ special thanks ก็คือ เอ่อขอบคุณโดยการ donate ได้นะสำหรับอยากให้มันไปเที่ยวไหนต่างจังหวัดไกลๆก็ เปกันเข้ามานี่ใช้มือหยิบและอีหาเมื่อกี้ยังใช้ช้อนส้อมนี่โอ้โหอีเหี้ย โอ้โหอุบาทจริงๆนะนี่โอ้โห ให้ดูนะหนังหน้า แล้วก็หนังพิซซ่ากับหนังหน้า ดูซิว่าแดกเข้าไปแล้วเป็นยังไงนี่ รูปากกับรูจมูก อีห่าเดี๋ยวกูปิดจมูกก่อนเหม็นเหม็น นี่มีความสุขมาก ดูฟันที่ยื่นออกมานะแล้วก็รูสิวรูขนจมูกรูอะไรก็แล้วแต่ เออเหมือนรูขี้เลยปากมันอืมแล้วมีความเหม็นความกักขระ เออนะให้ดูนะทุกคน ดูชัดๆอืมดูแล้ว เหมือนกับเนี่ยได้ขึ้นสวรรค์
แม่จำนิ้ว
แดกงับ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 เข้าไปปุ๊บจิ้มขี้แล้วก็แดกเข้าไป หรือว่ายังไง ขี้แบบแดก นี่นะสภาพของที่มันแดกเข้าไป จับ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 โอ้โหดูตาพริมพริมแดกอาหารเนี่ยเลยพริมเลยนะ หน้าก็เหมือนหมูกับชาติมาเกิดอ่ะอีห่า ดูนะนี่สภาพยังไม่หมดนะเดี๋ยวเบื้องหลังมีการถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็ ขอตัวแดกก่อนถ้าหมดแล้วเดี๋ยวมาเจอกันช่วง เขาเรียกกันนะช่วงหมดแล้วเหรอ นี่ มีแค่นี้นะสี่อย่าง อันนี้ล่อเข้าไปแล้วคนเดียวนะเดี๋ยวผมก็ลงมือช่วยมันแดก อ่ะมา
กินเลย
สิบนาที เดี๋ยวพบกับตอนจบนะคือตอนหมดแล้วมาดูด้วยสภาพจะเป็นยังไงไป อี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  ฟืบตัดมาที่ตอน หมด นี่ อันนี้ก็อีกสามชิ้นคือแดกไม่หมดจริงๆแดกสองคนแล้วก็เดี๋ยวห่อกลับบ้าน นะนี่น้ำเนิ้มไอ้ที่สี่อย่างก็ แดกไปไม่หมดนี่ส่วนอีนี่ก็โอ้เฮียอะไรติดฟันเพียบเลยมั้งเนี่ยเหลืองอ๋อยเลยนะอ่าทุเรศจริงๆอ่ะ
เริ่มไม่มั่นใจ
เออนะดิเดี๋ยวเริ่มควักมาดูทันทีค่ะกูบอกว่ามีอะไรติดฟันดิต้องไปได้ทันทีหลอนละเริ่มหลอนไม่มีเฮียอะไรหรอกแค่มีเขียวๆติดเนี่ยซอกฟันมึงเพียบเลยดิ อย่าดูดิเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
จังไรจริงๆอ้าวปิดคลิปแล้วนะหลังจากสวาปามนะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ดูคลิปให้ครบสิบนาทีด้วยให้มันยิ้มเดี๋ยวดูดิอีห่าผักขมเต็มฟันเลย อีห่าเอออ้าวไปบ๊ายบาย